สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านางน้อยก็พามาชมสวนผักที่ปลูกที่อิตาลีนะคะ สวนผักของเราก็จะรวบรวมหลายชนิด ก็จะมีผลไม้ด้วยนะคะ ประปรายกันไปจ้า วันหลังเราจะพาไปชมผลไม้จ้า วันนี้เราพาชมสวนผักไปก่อนนะคะ สวนผักของเรา อันนี้ก็คือผักชี หรือว่าชีหอม บางคนก็จะเรียกว่าหอมป้อม แล้วแต่จะเรียกนะคะ สรุปก็คือผักชี ดอกเขาสวยสวยค่ะ ก็ประมาณเป็นไม้ประดับได้นะคะ ตามภาพเลยจ้า ว่าสวยขนาดไหน เราก็จะพาเดินเรียบๆข้างๆไปดูว่าเราปลูกงามขนาดไหน ต้นเขาสูงนะคะ สูงก็ประมาณเกือบจะเท่าตัวป้านางน้อยเลยค่ะ เดินมาก็เห็นสีแดงๆคือดอกป๊อปปี้นะคะ ดอกป๊อปปี้ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เราไม่ได้ปลูกเลยค่ะ เดินไปอีกนิดนึง ก็จะสุดแปลงแล้วค่ะ และอีกครึ่งหนึ่งที่เรามี เราก็หว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่เรียบร้อย ฝนตกมาทั้งอาทิตย์ ต้นกล้าใหม่ของเราก็ขึ้นมาแล้วค่ะ แข็งแรงมากเลยค่ะ อันนี้คือเราไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เพราะฝนตกค่ะ ประหยัดน้ำไปค่ะ เราก็จะพาเดินมาเรื่อยๆ จนมาสิ้นสุดที่ดอกคาโมมิลล่านะคะ ดอกคาโมมิลล่านี้ ที่เขาเอาไปทำชานะคะ แต่เราก็ไม่ได้ทำหรอกค่ะ เราก็ปล่อยให้เขาสวยงามตามธรรมชาติ อันนี้ดอกเขาก็ยังไม่บานนะคะ เพราะว่าเช้านี้อากาศยังไม่ร้อน แดดยังไม่ออกนะคะ เขาก็ยังหุบอยู่ เราก็จะปล่อยให้เขาสวยแบบธรรมชาติ เราจะไม่เก็บเขาไปทำชาค่ะ เราก็จะไป <laughs> ซื้อชามากิน <laughs> พาชมดอกคาโมมิล่าค่ะ